Said all I want from you is to see you tomorrow. And every tomorrow, maybe you let me borrow your heart. And is it too much to ask for every Sunday?
Hello Gift วันนี้เรามีบรรยากาศของงานเฉลิมฉลอง สิบแปด ปีครึ่งมาให้ชมกันต่อค่ะ ข้อคิดโดนใจความประทับใจในทุกการแสดงเป็นอย่างไร ไปชมกันค่ะ
สำหรับพี่สาธินีนะครับในบทบาทของคนที่เป็นแม่ ในบทบาทของคนที่เป็นผู้นำทีม และในบทบาทของคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง ก่อนหน้านี้พี่สาธินีก็เจอวิกฤต วิกฤตในชีวิตที่คิดว่าจะผ่านพ้นเนี่ยคนเราคิดว่ารอดแล้ว แต่เราไม่อาจคาดเดาได้ วิกฤตที่เกิดขึ้นในชีวิตของพี่สาธินีเนี่ยมันทำให้เราคิดยังไงต่อการใช้ชีวิตในวันข้างหน้า และพี่สาธินีเจออะไรมาบ้าง
ในส่วนตัวของตัวเองเนี่ยถ้าจะเรียกว่าวิกฤต ก็ก็มันไม่ถึงขั้นวิกฤตนะคะคุณหมอ มีความรู้สึกว่าชีวิตที่อยู่ทุกวันนี้ไม่ได้เรียกว่าวิกฤตแต่อาจจะเรียกว่าสิ่งที่ทำให้เกิดความหวั่นไหวบ้างในบางขณะนะคะแต่ที่ที่มันเกิดขึ้นมาในช่วง ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะซึ่งซึ่งต้องถือว่าเป็นความหวั่นไหวที่ค่อนข้างที่จะหนักหนาเหมือนกันในชีวิต เพราะมันเป็นเรื่องราวที่ ที่เราคิดว่าเราระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาเพราะเราอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงกับอันตรายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ชีวิตของเราทุกคนทั้งตัวพี่ปูเองทั้งทีมงานทุกคนเนี่ย ก็ระมัดระวังเต็มที่ ถึงขั้นว่า ขอย้ายลูกชายไปเรียนที่ที่จังหวัดอื่น แต่เขาไปอยู่ปีเดียวเขาคิดถึงแม่เขาก็เลยต้องกลับมา กลับมายังไม่ทันเปิดเทอมอะค่ะสิ่งที่เรากังวลมันเกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่ ระเบิดซึ่งช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากเพราะว่า ระเบิดเกิดขึ้นในในที่ชุมชน ระเบิดจะเกิดในตัวจังหวัดในที่คนพลุกพล่านเสมอไม่ว่าจะเป็นยะลา หรือนราธิวาสหรือจังหวัดปัตตานี ซึ่งเราฟังข่าวเนี่ยเราก็ตื่นเต้นเสมอค่ะแล้วเราก็จะมีความรู้สึกทุกครั้งว่า เฮ้ยมันไม่เป็นไรเราปลอดภัย แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่า คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย เขาจะอยู่ยังไงนะเราเราเรามีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆแต่พอมันเกิดขึ้นกับเราจริงๆคุณหมอ มันมีความรู้สึกว่า พอเสียงระเบิดดังขึ้นลูกอยู่ไหน คนในครอบครัวอยู่ในบ้านครบไหมทุกครั้งจะเป็นแบบนั้น พอทุกคนอยู่ในบ้านครบโอเคโอเคสบายใจ แต่วันนั้นเนี่ย พอเสียงระเบิดดังตุ้มขึ้นมาเนี่ย ไฟดับทั้งเมือง ลูกอยู่ไหนคำถามแรก ปรากฏลูกไม่อยู่อ่ะลูกออกไปข้างนอก
อืม ครับ
ไปข้างนอกไปตรงไหนติดต่อไม่ได้ ตรงเนี้ยค่ะ พี่ผูคิดว่า
ขาดใจเลยนะ
สุดๆสุดๆเลยค่ะเป็นจังหวะที่
มันใจจะขาดเลยนะ
ลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหน คุยกับสามีลูกไปไหน ตอนนั้นโทรศัพท์ใช้ไม่ได้แล้วโทรหาไม่ได้แล้วค่ะเดินออกไปนอกบ้านไฟฟ้าดับหมดเลย มืดหมด ออกไปหน้าปากซอยก็ออกไปไม่ได้เพราะว่า
กี่โมงอะคุณภู
ตอนนั้นประมาณทุ่ม
มันมืดแล้วโอ้โห
มืดค่ะมืดหมดเลย
อืม
แล้วแล้วแล้วรู้ว่าลูกขออนุญาตไปเซเว่น เขาโทรศัพท์กลับมา มาม่าลูกปลอดภัยโอ้โหแบบ น้ำตาร่วง ลูกปลอดภัยแต่ลูกรู้สึกแสบที่หลังเขาบอก
ครับ
แสบที่หลังลูกเป็นอะไรไหม เขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกลูกแสบที่หลังเฉยๆตอนนั้นก็ก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
แต่เขาโดนสะเก็ดระเบิดไปแล้วตอนนั้นนะคะ
คุณภูถ่ายรูปสะโพกลูกแล้วก็ส่งไลน์มาให้หมอดูค่ะนั่นก็คือรอยของสะเก็ดระเบิดซึ่งแผลสะเก็ดระเบิดก็รักษาไม่เร็วนะนะคะ
ครับ
ค่ะโอเคนั่นก็คือเหตุการณ์ที่หนึ่งที่ทำให้
ค่ะ
ถัดจากนั้นอีกไม่นาน
ใจเสีย เกิดอะไรขึ้นคุณภู
พี่ภู
อีกสองสัปดาห์ถัดมา ทุกคนอยู่ในบ้านทั้งหมดลูกสาวก็กลับมาทั้งสองคนมีลูกสามคนก็ทุกคนก็นอนในห้องทั้งหมดเรียบร้อยนะคะ คือปกติแล้วเนี่ย พี่ปูจะเป็นคนที่ระมัดระวังแล้วก็ล็อกห้องทุกห้องเวลานอนเนี่ยจะล็อกหมดแต่คืนนั้นน่ะลูกสาวกลับมาแล้วก็มานอนคุยในห้องของภูอะค่ะ นอนคุยกันเสร็จแล้วเขาออกไปตอนไหนไม่รู้คือหลับเขาก็คุยกับพ่อเขาเสร็จเขาออกไปตอนไหนก็ไม่รู้ก็ไม่ได้ล็อกห้อง ก็หลับกันทั้งบ้านนะคะตื่นขึ้นมาตอนประมาณตีสามครึ่ง โทรศัพท์หายไปไหนทำไมที่ชาร์จแบตมันห้อยอยู่แล้วโทรศัพท์หายตอนนั้นเห็นตรงนี้ก่อน
ครับ
แล้วก็โวยวาย <laughs> ตัวเองเฮ้ยใครเอาโทรศัพท์มาม่าไปไหนอะไรเงี้ยค่ะก็ถาม ลูกก็บอกไม่รู้ไม่รู้
อ่า
พอเอะใจ เฮ้ยกระเป๋าหิ้วหายด้วย
อืม
มันคือค่อยๆหายหลายอย่าง
เห็นสองอย่างละ ครับ
ค่อยๆเห็นหลายๆอย่างแล้วก็มีดาบ ดาบลูกชายอะค่ะเป็นดาบซามูไรที่เขาสะสม
อืม
คือหมายถึงเขาเดินไปในห้องของลูกชายแล้วหยิบดาบซามูไรออกมาด้วยซึ่งซึ่งมันน่ากลัวมากค่ะ
โอ้โห
ครับ
แล้ว แล้วคิดว่าเขาคงถือดาบไปในห้องพี่ภูด้วย
อืม หยิบดาบออกมาตอนนั้นนี่คือ
หวั่นไหวมากๆตอนนั้นต้องยอม
มารู้ทีหลังแล้วมันมันมีจุดที่มันมีโอกาสพลิกเป็นอีก
คือคือหมอ
ถ้าตื่นขึ้นมาคือ
ค่ะ หมอหมอหมอได้ข่าวตอนเช้านะคะหมอเนี่ยเสียวแวบเลยนะคะข้อแรกก็คือว่า ดีนะที่ไม่ถูกทำร้าย
ครับ
นะคะสองนี่ก็คือเสียแต่ทรัพย์สินแต่มันก็เอาของที่เป็นมีค่าไปหมดเลยนะคะแวบหนึ่งของหมอนะคะหมอมีความรู้สึกว่าแล้วคุณภูจะเซไหมมันเพิ่งหมาดๆเรื่องลูกชายแล้วก็มาเจอเรื่องนี้อีกหมอหมอถามความรู้สึกคุณภูตรงๆเลยตอนนั้นจิตตกจริงๆใช่ไหม
ในจังหวะที่ที่เกิดเรื่องลูกชายโอเคเราหวั่นไหวมากๆอยู่แล้วค่ะแต่พอลูกปลอดภัยโอเคมันมันมันฟื้นกลับมาใช่
ก็ดีขึ้น
พอมาถึงเรื่องของขโมยขึ้น ไม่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 ค่อยชอบพูดว่าขโมยขึ้นย่องเบาดีกว่านะคะง่ายๆดูดูไม่ซ้ำเติมตัวเองเท่าไหร่
อืม
<laughs> นะคะ
<laughs>
คือ สิ่งแรกก็คือ โชคดีมาก ที่เราไม่ไม่มีใครตื่นขึ้นมาแม้แต่คนเดียว รู้สึกว่าโชคดี จะไม่มีความรู้สึกว่าฉันโชคร้ายที่ขโมยขึ้นบ้านแต่รู้สึกว่าโชคดีที่ไม่มีใครตื่น
มองบวกค่ะเพราะถ้าตื่นก็จะอันตรายกว่านี้
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะจริงไหมคะนะคะถ้าตื่นจะอันตรายกว่านี้ แต่ถ้าเป็นหมอนะหมอก็ใจเสียนะเพราะว่าตลอดเวลาที่หมอรู้จักคุณภูมาแปดปีเก้าปีเนี่ยคุณภูมีความรู้สึกว่ามั่นใจเสมอว่าถ้าเราระวังตัวเนี่ยเรื่องร้ายๆจะไม่เกิดขึ้นกับเรา
ใช่ค่ะ
แต่เนี่ยเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับคุณภูถึงสองครั้งต่างกันสองอาทิตย์หมออยากรู้แค่นั้นนะว่างัดตัวเองขึ้นยังไงอ่ะถึงจัดวอล์กได้หน้าบานอะไรอยู่ใน Facebook งัดตัวเองขึ้นมายังไงดูหน้าไม่ออกเลยว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมางัดยังไงคะ
คุณหมอคะ จริงๆนะคะ ครูคิดว่านะคะสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดในชีวิตของคนก็คือ คนไม่มีความเข้มแข็งพอที่จะควบคุมความคิดและอารมณ์ของตัวเองได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราสามารถควบคุมความคิดและอารมณ์ของเราได้เนี่ยเราสามารถเดินไปต่อได้อย่างสง่างามทุกๆคนค่ะ
หมอเป็นคนเชื่อคำว่าวิธีคิดจริงๆเลยนะคุณคุณเอกชัยเห็นด้วยไหมคะว่าวิธีคิดเนี่ยพาเราเดินถอยหลังก็ได้พาเราเดินไปข้างหน้าก็ได้พาเราล้มเหลวก็ได้พาเราประสบความสำเร็จก็ได้อยากให้คุณเอกชัยเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าคุณเอกชัยเนี่ยใช้วิธีคิดอะไรผลักตัวเองไปข้างหน้าจนถึงวันนี้
ครับ ครับ เอ่อผม มีวิธีคิดก็คือหนึ่ง ผมคิดว่าคนเรา ไม่ว่าจะเป็นยากดีมีจนหรือคบไม่คบต่างๆ มันต่างกันอยู่นิดเดียวก็คือต่างกันที่จิตใจ ถ้าคุณใจไม่สู้ คุณยังดูถูกตัวเอง ผมคิดว่าหนึ่ง ใครก็ไม่ สรรเสริญคุณหรอกว่า และใครก็ไม่ชมเชยคุณว่าคุณเป็นไอ้นู่นคุณเก่ง ถ้าคุณยังดูถูกตัวเอง ใครก็ไม่ชื่นชม ผมไม่เคยดูถูกตัวเอง สอง
ครับ ไม่เคยดูถูกตัวเอง ผมเชื่อว่าตั้งแต่แรกที่จำความได้ด้วยซ้ำ
ไม่เคยดูถูกตัวเองค่ะค่ะ
ครับ
ครับสองแล้วผมก็จะมีสุภาษิตประจำตัวผมเลย ไม่ว่าทุกคนเคยเหนื่อย ทุกคนเคยท้อ ผมเหนื่อยคนท้อมาหลายครั้ง แต่ผมจะมีสุภาษิตแล้วก็จะตั้งตัวเองเลยว่า อย่าบอกตัวเองว่าทำไม่ได้เมื่อยังไม่ได้ทำครับ
อืม
อย่าบอกตัวเองว่าทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ทำและที่สำคัญนะคะเท่าที่หมออ่านหนังสือมาเนี่ยคุณเอกชัยเป็นคนมีวินัยอย่างมากนะคะมีวินัยอย่างมากที่สุดจริงไหมคะ
ครับ ก็ผมคิดว่าคนเรา ถ้าจะทำตัวให้ ดีมีคนนับถือมีคนรักหนึ่งต้องมีวินัยกับตัวเองก่อนต้องสร้าง ต้องทำยังไงให้ เขาดูแล้วโอเคตัวนั้นผมก็ เชื่อว่าผมทำได้ครับ
ครับ